สวัสดีครับผมนะครับผมช่างโต้งนะครับ วันนี้นะครับเป็นงานซ่อมลำโพง Marshall emberton นะครับ ตัวนี้นะฮะอาการที่แจ้งไว้นะครับ อาการเริ่มแรกเร่งเสียงได้ครึ่งเดียวนะครับ แล้วดับนะฮะ คิดว่าแบตเสื่อมสภาพ เปลี่ยนแบตใหม่พอเปลี่ยนแบตใหม่ เปิดได้แป๊บๆก็ดับนะครับ เป็นแบบนี้ตลอดนะครับ นี่นะฮะ นะฮะ นะครับ ก็คืออาการก็คือเอ่อ เริ่มแรกนะครับ คือเร่งเสียงแล้วได้เร่งเสียงแล้วดับนะครับ ก็คิดว่า น่าจะเป็นที่แบตเนาะแล้วลูกค้าก็ไปซื้อแบตมาเปลี่ยน ใหม่เนาะนะครับ แต่พอเปลี่ยนใหม่มันก็ มีอาการ ไปอีกนะครับ คือไม่หายนะครับ คือเปลี่ยนแบตแล้วไม่หายนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันเนาะว่าเป็นที่อะไรเนาะนะครับ อืมดับไปแล้วนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ เหมือนจะมีปัญหาอะไรสักอย่างนะครับ เหมือนจะ เหมือนจะหนักกว่าเดิมอีกนะครับ ตอนนี้ โอเคนะฮะ สรุปก็คืออาการที่ที่เปิดเอ่อ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ที่เปิดแล้วเปิดเปิดได้ครึ่งเดียวแล้วดับอะไรอย่างนี้เนาะนะครับ ดูทรงแล้วเอ่อวิเคราะห์แล้วเหมือนจะเป็นที่แบตนะครับ แต่ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกก็คือ บางทีเนี่ยอาการพวกนี้มันต้องลองนะครับ เพราะว่าบางทีแบบ อาการเหมือนตรงนี้แต่ว่าเราต้องลองเอ่อลอง test ลองเช็คดูก่อนอะไรอย่างนี้นะครับเนาะเพราะว่าถ้าสมมติเราวิเคราะห์แล้วเราซื้อมาเปลี่ยนเองอะไรเงี้ยมันอาจจะ เนี่ยครับมันจะเป็นอย่างเงี้ยครับคือซื้อมาแล้วมันก็ไม่ใช่นะครับเปลี่ยนแล้วมันก็ไม่หายอะไรอย่างนี้นะครับ แต่เราก็ต้องต้องซื้อแบตมานะครับ แต่ถ้าอย่างมาให้ผมเนี่ยผมก็จะผมก็จะ test ให้ก่อนนะครับ ว่าเพราะเรามีแบตสำรองที่ว่าจะ voice test อยู่ว่ามันเกี่ยวไหมอะไรไหมอะไรอย่างนี้นะครับเนาะนะฮะ อันนี้นะครับ อันนี้ไม่รู้ไปโดนอะไรนะครับ ไม่ติดไปแล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันนะครับ ตัวนี้ ตอนนี้คืออาการก็คือเปิด เปิดได้แป๊บแล้วก็ดับนะครับ สรุปก็คือนี่นะครับ ชาร์จเป็นอย่างนี้นะครับ ชาร์จกระพริบ เดี๋ยวต้องเช็คแบตด้วยนะครับ ตัวนี้เพราะว่า ลูกค้าเขาซื้อแบตมาเปลี่ยนด้วยเนาะเดี๋ยวผมขอดูแบตด้วยนะฮะ คือซื้อแบตตอนแรก คิดว่าเป็นที่แบตอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เลยซื้อแบตมาเปลี่ยนด้วยด้วย แต่มันไม่หาย เดี๋ยวขอเช็คแบตก่อนว่ามันยังไงนะครับ อ๋อ นี่ยังไงไม่รู้นะ เดี๋ยวผมดูให้นี่คือ มีการแกะแบตเตอรี่มาอะไรอย่างนี้เนาะ นี่นะครับ อันนี้คือ น่าจะ ค้าน่าจะลองเปลี่ยนแบตเองเนาะ โดยที่ไม่ได้เปลี่ยนเป็นก้อนนะ คือเหมือนพยายามจะเปลี่ยนเซลล์นะครับ แต่คงจะแบบแกะพลาดแกะอะไรอย่างงี้เนาะ ดู มัน เละเทะไปหมดเลย นี่นะฮะ โอ้ย โอเคนะครับ ไม่ ไม่ผ่านนะครับ อย่างนี้ไม่ผ่านนะฮะ โอเค เดี๋ยวลองเช็คดูว่าจะแก้ไขได้บ้างเนาะ นะฮะ โอเคนะครับ หลังจากที่เรา เอ่อ ซ่อมเสร็จนะครับเนาะ เราก็ เอ่อ จัดแบตแท้ให้ด้วยนะครับ ก้อนหนึ่งนะครับ แบตแท้เท่านั้นนะครับ จบงานนะครับ โอเคนะครับ จะลองเบื้องต้นก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวขันน็อตนี่ ลองก่อนดีกว่า โอเคนะครับ
จากวันนี้และทุกเวลา
โอเคนะฮะ จะใส่ชาร์จ
จะมีแต่คำว่ารักเธอพี่เสือจะไป
ชาร์จเข้าแล้วนะฮะ ไม่ดับแล้ว ชาร์จเข้าแล้ว กระแสชาร์จที่
ไม่เอาเชียงไผ่พงศธร
หนึ่งจุดห้า แอมป์ โอเคนะครับ สมบูรณ์ นะฮะ เดี๋ยวเราประกอบกัน ปิดก่อน เพื่อความปลอดภัย ปิดก่อน อ๋อ ยังไม่ได้ใส่น็อตตรงนี้นะครับ เดี๋ยวใส่น็อตก่อน โอเคนะครับผมเรียบร้อยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมก็ยืมลองฟังสัก วันหนึ่งนะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรก็เดี๋ยวจัดส่งให้นะครับ ก็จะ
นี้ฉันว่า
ฟังจนแบตหมดนะครับ เดี๋ยวชาร์จให้เต็มก่อน ชาร์จทิ้งไว้ให้เต็มก่อนพอเต็มปุ๊บ
คือสุดท้ายของทั้งชีวิต
เอ่อพอ
และหัวใจ
เต็มเราก็ใช้ให้แบตหมดจนหมดจนดับ แล้วก็ลองชาร์จใหม่อีกรอบนึง
ไม่ว่าวันไหน
ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็ปิดเคสได้นะครับ
เมื่อไร
เดี๋ยวจะส่งให้นะครับ
ฉันรัก
สวัสดีครับผมนะฮะ สวัสดีลูกค้านะครับ ผมช่างโต้งนะครับ วันนี้นะฮะของลูกค้าตัวนี้ผมจัดให้แล้วนะ พอดีมาน่าจะมาถึงวันเมื่อวานนะครับ หรือเมื่อวานก่อนผมไม่แน่ใจนะ พอดีน้องแอดมินจัดให้ผมมาจัดการให้ผมดูแลให้ละนะครับ ตัวนี้ก็คืออาการที่ที่แจ้งมาเนาะ คืออาการเริ่มแรกคือเปิดเปิดได้ครึ่งเดียวแล้วดับอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วตัวนี้ก็คือล่าสุดที่ผมลองก็คือมันจะมีอาการแบบเปิดระดับเปิดระดับเนาะนะฮะ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ กระแสชาร์จอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ แอมป์นะครับ
ที่เป็นเธอ
นะครับ ตัวนี้ผมจัดแบตแท้ให้ใหม่ด้วยนะครับ หนึ่งก้อนนะครับ
ที่งดงามและความดี
นะฮะ เรียบร้อยนะครับ
ของเธอ เกินที่ใครใครจะเข้าใจ
นี่เปิดดังสุดเลยนะฮะ
จะเป็นยังไงก็ไม่สำคัญ แค่ขอให้ฉันนั้นได้รักเธอ
ไม่ไม่ดับแล้วนะฮะสุด สุดแล้วนะฮะ
ใจมันยังยอมมันยังอยากจะรักเธอ ไม่เห็นต้องพูดอะไร
แล้วก็เสียบสายชาร์จโอเคแล้ว
มันมากมายไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้ลึกซึ้ง
กระแสชาร์จหนึ่งจุดสี่
ไม่ต้องบรรยายอะไรให้สวยเลิศเลอ
มาตรฐานนะครับ ตามสเปค โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวผมยืมฟังวันหนึ่งนะครับ
ไม่ว่าอะไร
ถ้าไม่มีปัญหาอะไรเพิ่มเติมก็
ที่ฉัน
เดี๋ยวผมจัดส่งให้นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ
นั้นรักเธอให้รู้ว่า สายลมผ่าน พัดพาหัวใจเหน็บหนาว